สวัสดีค่ะ พบกับช่อง BungKeechannel นะคะ วันนี้จะพามานี่ค่ะ เพิ่งจะสั่งมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมใหม่ว่ามันจะหวานไหมเมื่อที่แล้วที่กินไปมันไม่อร่อยอ่ะ เดี๋ยวลองอันใหม่จ้ะแต่นี้จะลูกใหญ่กว่านะคะ อันนี้ลูกใหญ่แล้วก็หวานกรอบทุกคน เมื่อที่แล้วไม่อร่อยฝาด
มาพี่เปิดให้
อันนี้หวานมากด้วยค่ะ อร่อย
มาทำไมหนูเป็นอะไรไหม มดชื่อเหรอ
สั่งมานะคะ วันนี้แดดดีจ้ะ นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเช่นเคย
กับน้ำ
มีองุ่นด้วย มันหวานเรามากินองุ่นก็เลยเปรี้ยว เปรี้ยว ดูดิทุกคนแบบ ลูกใหญ่มาก โอ้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ้งกี่ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ